ไปก่อนหมอช่วยด้วยเจ้า
เอาละตั้งจิตพนมมือแล้วว่าตามนะ วอมวอมมาชิกดาฮิคารุกุอัลโอ้ยคิดว่าตกใจคือสมตเลย
ซากุเซมา
ฮะ
ซากุเซมาเร
ฮะ
เอาสาคูเสกมา
อ๋อ นี่ครับสาคูเสก อาจารย์ไม่ไหวแล้ว ต้องใช้ไม้ตายแล้ว บูกูตาช็อ
เป็นพรีเซนเตอร์พูดชื่อเขาชัดๆหน่อยบูมกูตาช็อตบูมกูตาช็อต เนี่ย ดูสิโดนไปด้วยเลยเนี่ย